สวัสดีครับทุกคนช่อง เค เอ็น เค ไอ เอ็น นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพบกับคนม่วงเกมมิ่ง ขอโทษครับทุกคนขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพี่กัจจาด้วยโอเคนะครับผมก็วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในแมปกระโดด Five Nights at Freddy's นะฮะผมแล้วก็ <laughs> ผมหัวใหญ่กว่า หัวเล็กนะครับ แต่ผมใหญ่ ต้องเปลี่ยนหัวฮะ ซึ่งเราก็จะเอาอีวานคืนนะ อีวานอัพตันใช่ไหมหรือเปล่าครับ เรียกว่าอีวานหรือเปล่าทุกคนนะก็ไม่รู้นะฮะผมนะเราก็รีบกระโดดไปเลยนะฮะเอื้อตกทุกคนนะเราก็จะกระโดดไปเรื่อยๆเลยนะฮะจึ๊บอันที่จริงเดินไปเฉยๆก็ได้เลยครับทุกคน แต่จะมีโอกาสตก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮะโอเคเราก็ปาพอยต์ไปเรื่อยๆนะฮะลาตกเราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ กระโดดไปเรื่อยๆเลยนะฮะผมต้องเล่นเงียบหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตอนนี้อ๋อต้องเงียบตรงนี้เกือบกดเพย์แล้วไม่ล่ะครับทุกคนเจอปลาพอยต์ฮะแล้วก็โดดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตกฮะมันเป็นอะไรที่โซแซดมากๆเจอมาตรงนี้เลยนะทุกคนถ้าถามว่าทำไมผมเงียบๆแบบเคื้อมอะคำตอบคือเคื้อมเพราะฝนตกอะ ตึ๊บปึ๊บ ไปไม่ได้ นะทุกคน จุบ กระโดดฮะ เย่ก็จะได้นะ เราจะรีบๆกระโดดผ่านไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ตก เสียใจ เกือบเกือบตก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยฮะอันนี้เดินก็ได้นะครับทุกคนแต่ต้องเดินแซกๆ เมื่อกี้ที่ผมพูดว่าโอ้โหไม่ใช่แมปมันยากนะครับหนังติดเก้าอี้ฮะทุกคน กระโดด เยี่ยมนะฮะ อันนี้ไม่ต้องกระโดดด้วยทุกคน เดินไปเลยนะฮะ ถูกใจ อันนี้ อ๋อผมตกใจนึกว่าเขาเขียนชื่อนารูโตะครับ เออ ทำไมโฆษณาเกมนี้เยอะจังเลยครับทุกคน นี่คือเขาให้เรามาแค่กระโดดใช่ไหม คือมันไม่มีมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับเฟรดดี้เลยครับ เว้นว่านี่คนนี้คนเดียว อะไรนะอีวานอัปตันของเรานะครับ อีวานหรือเปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทำไมไมครับเยอะกว่าเนี่ย งงเลยครับทีนี้ อ่ะไม่เป็นไรก็ได้ครับเราก็ ก็จะกระโดดไปเลยนะฮะ นี่ค่อยๆเดินนะฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเท้าลอย เท้าลอยครับทุกคนเท้าลอยได้ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับเพราะว่าฝนตกฮะเริ่มหนักแล้วครับตอนนี้ ผมลองกระโดดดูครับเผื่อมันจะมีเสียงอุฟครับ อู้เสียงอู้ไม่ใช่ครับอู้อู้สิครับไม่ใช่อุฟเพราะว่า อุฟจะกลายเป็นโรบ็อกอะ อุฟหรืออุนะ <laughs> ช่างเถอะครับช่างเถอะ อันที่จริงผมปิดเสียงอะผมก็งงตัวเองเหมือนกัน นะ หมายถึงปิดเสียงเกมนะไม่ได้ปิดเสียงไม่ได้ปิดไมค์ตอนที่ผมอัดอยู่นะครับ ถ้าปิดไมค์ตอนที่ผมอัดอยู่ นั่นมันคือ very so sad ฮะ เดี๋ยวนะเรากำลังจะไปไหนเนี่ย โอเคเราต้องรีบกระโดดไปด่วนเลยฮะ เราต้องมาตรงนี้อ่ะ กระโดดครับ map marker เมื่อเช้านี้คือ ผมทำแล้วคือผม ตอนตัวจำเหรียญตอนนั้นได้ไหมครับนั่นแหละครับผม ไปเจอเหรียญตรงหลัง หลังที่ดักก็อะไรนะ หลังภูเขาอะครับ ไม่น่าใช่ภูเขา ปราสาทหินเนี่ยครับผมว่าอย่างนั้นนะครับปราสาทหิน นะครับทุกคน อันนี้ ผมนึกว่าเราโดดอยู่ตรงนั้นไปเลยครับผม จึ๊บปึ๊บ ทำไมทำไมมันจากขนาดนี้ เงียบเงียบ ทำไม มาบ่อยแล้วเนี่ย จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เจ็บปึ๊บ
อืม
ต่อไปเรากระโดดข้ามไปยังเดอะแมทริกครับ
ช่างเอาขาลงเลย
เงียบเงียบ ประตูมิติ ประตูมิติฮะ
โอ้ยตก
ทำไมผมยิ่งแค่ผมยิ่งออกเนี่ย ไอเครียดเป็นประมาณนี้แล้วก็ จึ๊บ จอนชาวไร่ ทุกคนจำจอนชาวไร่ได้ไหมครับที่ ที่บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อเจ้าชาว ชื่อว่าจอนชาวไร่ครับทุกคนน่าจะทำได้นะครับ
ก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ยังร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชนนะคะ
ทดลองระเบิดนะฮะ
ผ่านโครงการโคกหนองนาค่ะ
ทดลองระเบิดในเกมไหมครับฮะ
และทั้งหมดคือพลังงานไทยใหญ่ยงนะคะ
คือถ้าถามว่าทำไมช่วงนี้ผมใน Roblox คือ
ฟ้าด้วยนะคะ
Minecraft
แบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ผมหา mod นะฮะแต่มีแต่
พักกันสักครู่
mod หลอกทั้งนั้น
มาติดตามเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้างค่ะ
นะทุกคน เอา เอาสีฟ้าตอนแรกก็ถูกอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่สีฟ้าสีเขียวครับ รอบนี้สีอะไรถูก สีฟ้าฮะ
ที่คว้ารางวัลสำคัญอย่าง Outstanding Producer of Theatrical
เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนแทบไม่ใช่สีม่วงแล้วอะ
จากเวที
แทบเป็นสีฟ้าแล้วไม่เป็นไรฮะ ในสายตาผมเป็นสีฟ้าฮะ แล้วตัวที่ผมใส่อยู่เป็นสีม่วงฮะ มั้งนะคะเพราะว่าเป็นคนม่วงครับ ตึ๊ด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 ตอนแรก มา
ออสการ์รวมถึง Critics' Choice
ต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้
ถูกเกี้ยวตอนเจ็ด ขึ้นไปฮะ
ก็จากการลงคะแนนของนักแสดงในฮอลลีวูดที่ส่วนใหญ่มีสิทธิ์ในการโหวตรางวัลออส
เรื่อยๆจึ๊บ เนี่ยฮะ
ก็ต้องบอกว่าต่อให้ติดตัวถ้าเราไม่ป้องกันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ
กระโดดฮะ
ความร้อนจากอะไรก็เราทด
ตก โอเคครับเรียบร้อยครับบั๊กครับเกิดอาการบั๊กครับทุกคน
การให้ตรวจสอบร่องรอยที่เกิดเหตุเพื่อตามผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมีกรณีแก๊ง
จึ๊บ ปึ๊บ เกือบไปแล้ว เกือบกดเซฟแล้ว
ที่หมู่สองตำบลดอนทรายอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เย้ โอเคแล้วก็วิ่งไปต่อไปเลยนะ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีแก๊งคนร้ายขโมย
นี่คืออ่านมาสิบนาที
เหล็กที่ใช้
ถึงครึ่งทางแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ระบายน้ำที่อยู่ในซอยรังสิตโดยชาวบ้านได้นำสิ่งของต่างๆทั้งโอ่งแล้วก็ยางรถมาวาง
น่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะ มั้งนะครับ
ชาวบ้านที่ผ่านไปมาระมัดระวังจากการสอบถามทราบว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุทุบกล่องเหล็กจากด้วยอุปกรณ์งัดแงะตะแกรงเหล็กที่มีน้ำหนัก
วิ่งไม่ยากมาก
หกสิบกิโลกรัมออกไปจากท่อยาวสองเมตรเชื่อกันว่าคนร้ายมากว่าสิบคนต้องการเอาตะแกรงเหล็กไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าเบื้องต้นทางด้านตำรวจสภ.บ้านโพเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานช่างของอบต
ไปไม่ได้ ใช้ทางนี้แล้วกันนะ แคสเกมยาวๆครับปิดเทอม
ตำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในเบื้องต้น
<laughs> ตกอีกแล้ว
ส่วนรายการคุยทะลุดราม่าวันนี้ค่ะพูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะถึงคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมพร้อมกับใน เรื่องของมันมีกรณีสายปริศนาที่โทรเข้ามาว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบติดตามได้ในเวลา
ปู่บอกเสียงหน่อยครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีและนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าวเวิร์คพอยท์ช่วยคนไทยและไขความจริง
โอเคทุกคน เดินไปต่ออ่ะ มือไปโดนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเออ เดี๋ยวนะให้ให้เราตรงห่วงยางเหรอครับทุกคน ใช่ไหม จริงด้วยครับผมไปเดินตะเพินฮะ งงเลยทีนี้
แวะมาลองกินกันนะคะ
ตอนเช้าไรฮะ บุฟ ซิปปดิปะของสมิธแล้วก็ฟ้าวโซดาไม่ใช่
น้าตาหลีก่อน
แล้วก็กระโดดไปนะกระโดดไปเรื่อยๆนะอ่า
ขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ผมเสียเวลาไปสองนาทีใช่ไหมหรือเปล่า เจ็บ อ๋อนี้สควิดเกมครับไทย โอ้โหหายไปเลยฮะ แล้วก็จึ๊บ ปึ๊บ หรือว่า เดี๋ยวนะ ทุกคน ผมจะลองมองทางกลับกันฮะทำอย่างนี้ ก็จึ๊บปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> จึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ แล้วก็มาประเมินสถานการณ์การลงทุนกันเป็นประจำนะคะ ทุกเราได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ สิบโมงห้านาทีเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน
โอเคครับใช้วิธีการ จอนชาวไร่เหมือนเดิม ตึกกัน รอดได้โดยการข้ามไว้หนึ่งอันนะ เยี่ยมฮะรอดได้ในการ ข้ามไว้หนึ่งอัน No อูฟ ซิปปดิปะ คอมสเตอร์ ซิฟลัมปลัม ถ้าถ้าเขามีตัวล็อกตรงนี้นะครับแล้ว แล้วคือผมจะกระโดดได้ง่ายมากครับคือเราจะล็อกไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เดินไปนะฮะ แต่ไม่สามารถทำให้เราตกนะถ้าเราตั้งใจตกเอง นะครับมันจะทำให้เราตกนะ หมายถึงตัวล็อกนะฮะ เจ็บ จะไปที่ไหนได้ ทางไม้ ขึ้นไม่ได้ผมขอลองเล่นเงียบแป๊บนึง เยี่ยมฮะเสร็จแบบเรียบร้อยฮะ คลิปนี้นะอาจจะมีเวลาถึงยี่สิบนาทีนะฮะ หรือเปล่านะฮะ ไม่ก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนอันเหมือนมักเคิร์นั่นเลยคุณ จึ๊บอ่าฮะ อันนี้คือทั้งหมดคือของฟรีนะครับที่ผมแต่งตัวมาอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ของฟรีหมดเลยฮะ แบบนี้ ทุกคนครับ ผมนี่ไม่ค่อยชอบตรงนี้มากเลยครับคือ เป็นประวัติศาสตร์ครับที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันยากที่สุดครับ หมายถึงแค่ตรงนี้นะตรงอื่นง่ายหมดครับ ผมขอโทษนะครับเสียงถ้าเสียงมันเมาคือถ้าเสียงเบาคือผมมือ ผมไม่ได้ปิดไมค์นะครับมือไปโดนไมค์ ก็เลยไม่ได้ยิน นะครับ กระโดด ผมว่าเราต้องท่องคาถาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ เพื่อนคนนี้น่าจะมีอาการบั๊กนะฮะเดี๋ยวผลักช่วยผลักไหม <laughs> จึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนทำอย่างนั้นได้ช่วยเหรอ คือเมื่อกี้ผมเห็นคนทำอย่างเงี้ย <laughs> เดินไปเลยครับเดินติดไปเลยครับเขายังไม่ตายครับห้าวิเขาถึงจะตายครับ เดินไปต่อ ทำไมมันยากขนาดนี้ <laughs> เพื่อนกระโดดไปก่อนเลยกระโดดไปก่อนเออได้เลยเออ ทำไม ทุกคนเสียเวลากับแบบนี้ไปห้านาทีใช่ไหม <laughs> อิสอิสอันนานมากอะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้โดนได้ไงเนี่ย มังกรทองมังกรมังกรทอง ไม่ทองตลอดปี ใครได้ลูกชายก็ชอบ ทำไมมันยากขนาดนี้กับทุกคน นี่คือด่านประวัติศาสตร์ครับที่ผมทำไม่ได้นะ หมายถึงแค่ตรงนี้นะ นะทุกคน จะลองใช้วิธีนะฮะ ฆาตกรในเกมหรือว่าเราเล่นครับเราเล่นนะ ฮะ ได้เฉยเลยนะทุกคน ต่อไปนะเราก็จะต้องรีบเร่งแล้วครับ เพราะว่าคลิปผมคือต้องไม่นานมากครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งท่านผู้ชมจะเบื่อครับสอง ท่านผู้ชมดูแค่แค่นิดเดียวแล้วก็ไปเลยสาม สามคืออะไรนะ <laughs> ลืม ไม่เป็นไรครับ จึ๊บ ปึ๊บ อย่าทำอย่างนี้ ตรงกลาง ใส่ขวาใส่ขวา ไม่ทันได้มองฮะ เก้านาทีไม่นะไม่ใช่เก้านาทีแปดนาทีครับทุกคน หนทางยาวไกลฮะ สู้สู้สู้เข้าไว้ แล้วก็อะไรต่อนะผมลืม ทุกคน คือเราก็รีบวิ่งไปเลยครับ ทุกคนคงไม่คิดมากนะครับกับแมปนี้ ไปถึงตรงนี้นะครับอย่าคิดมากอะไรเลยนะครับ คิดแค่ว่ามันคือแมปนะครับที่ง่ายนะ แต่เป็นตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เหลืออีกสามนาที เอาไม่ใช่พูดผิด ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาทีเนาะ อันนี้จริงเกินสองสามนาทีคงไม่ว่าเลยหรอก เพราะว่า หนึ่งคือผมกลัวพื้นที่เต็มเฉยๆครับ กดผมตั้งไว้เฉยๆ ผมคนเดียวนะที่กดตั้งไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือที่ปีน แต่เราเหยียบแล้วก็อุ๊ฟ what ตอนนี้คือผมเล่นเร็วที่สุดเลยนะครับทุกคน ทุกคนคงได้ยินแค่เสียงพัดลมไม่ก็ทุกคนไม่ได้ยินอะไรเลยตั้งแต่ต้นคลิปครับ เพราะว่า มือผมชอบไปโดนตรง ไมค์ครับ แต่ผมไม่ได้ปิดไมค์นะ ผมเปิดอยู่นะ ปัญหาคือ ผมกลัวว่า หนึ่งเลย คือพื้นที่จะเต็มหรือเปล่า ทุกคน แค่นั้นแหละ นะทุกคนตอนนี้นะในตอนนี้นะ No ไม่ไม่ตายเพราะกระโดดครับ แต่ ตายตอน ข้างหลังคือโห เดี๋ยวนะเขาให้เรา อ่ะแอดก็ได้ เราก็เหยียบได้นี่ทำไมเมื่อกี้มันยังไม่ได้ อ๋อ ผมไปโดนเส้นแดง โอ้ยห้านาทีเนอะ อ๋อนึกว่าเขา นึกว่าเขาจะให้ผมเหยียบอันนี้ แล้วก็ สุดทางไหมฮะหรือยัง กระโดดด่วนเลยครับ Run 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 เย่ที่จริงเรามาช่วยเนาะเรามาช่วยใครเนี่ย <laughs> ตอนแรกคือผมพูดเล่นนะ พูดว่าเราจะมาช่วยอีวาน อีวานก็เป็นพี่ของ เอาเป็นว่าเป็นน้องของอีวานนับตอนก็ได้ หรือเปล่าผมเขาผมจำผิดคนหรือเปล่าเนี่ย หรือเปล่าว่า เอา เท้าไม่สามารถเหยียบได้ฮะผมนึกว่าจะไต่ไปข้างบนได้ เพื่อนก็กระโดดทำนะครับเมื่อกี้ เออไปไม่ได้ น่าจะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะทุกคน อาเชียทุกคนทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะผม กล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะผม บาย ไม่ถูกนาทีพอดี